สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกกับโกโกคาโก้รายการที่จะพาคุณไปสำรวจโลกของธุรกิจและการขนส่งแบบเจาะลึก วันนี้อยู่กับมาลีคนเดิมนะคะ คุณผู้ฟังเคยลองสังเกตไหมคะว่า ของทุกชิ้นที่อยู่รอบตัวเราตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ที่คุณถืออยู่ เสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ หรือแม้แต่กาแฟแก้วโปรด ทั้งหมดนี้ล้วนต้องผ่านการเดินทางมาแล้วทั้งสิ้น และพาหนะสำคัญที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ คอยหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจโลกให้หมุนไปได้ ก็คือรถบรรทุกขนส่งนั่นเองค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้จะมาคุยเรื่องรถบรรทุกธรรมดาธรรมดานะคะ เราจะมาเจาะลึกกันถึง เจ็ด ประเภทรถบรรทุกขนส่งที่ทั่วโลกนิยมใช้ ซึ่งรถแต่ละประเภทเขาก็มีหน้าที่ มีความเก่ง และความเหมาะสมที่แตกต่างกันออกไป การเลือกใช้รถผิดประเภท อาจหมายถึงต้นทุนที่บานปลาย หรือสินค้าเสียหายได้เลยทีเดียว ถ้าพร้อมแล้วเราสตาร์ทเครื่องยนต์ แล้วออกเดินทางไปทำความรู้จักกับยักษ์ใหญ่บนท้องถนนทั้ง เจ็ด ประเภทกันเลยค่ะ เริ่มกันที่น้องเล็กแต่ใจใหญ่กันก่อนค่ะ กับรถกระบะ สี่ ล้อ หรือ Pick Up Truck ค่ะ นี่คือพระเอกของระบบโลจิสติกแบบ Last Mile Delivery หรือการจัดส่งช่วงสุดท้ายถึงมือลูกค้า จุดเด่นของเขาคือความคล่องตัวสูง สามารถวิ่งในซอยแคบๆในเมืองได้ดี และที่สำคัญคือไม่ติดเวลาค่ะ สามารถวิ่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะมากสำหรับการขนส่งสินค้าเร่งด่วน หรือสินค้าที่มีปริมาณไม่มาก ยิ่งในยุคอีคอมเมิร์ซเฟื่องฟูแบบนี้ รถประเภทนี้ล่ะค่ะ ที่วิ่งส่งพัสดุให้เราถึงหน้าบ้านทุกวัน ขยับไซส์ขึ้นมาอีกนิดกับพี่คนกลางอย่างรถบรรทุก หก ล้อค่ะ นี่คือขวัญใจ เอส เอ็ม อี และโรงงานอุตสาหกรรมขนาดย่อมเลยนะคะ รถประเภทนี้จะเริ่มแบ่งเป็น หก ล้อเล็กและ หก ล้อใหญ่ จุดเด่นคือบรรทุกของได้เยอะขึ้น รับน้ำหนักได้ประมาณ ห้าถึงหก ตัน เหมาะสำหรับการขนย้ายสินค้าข้ามจังหวัด หรือขนส่งสินค้าระหว่างโรงงานกับศูนย์กระจายสินค้า แต่ข้อจำกัดคือ เริ่มมีเรื่องของเวลาห้ามวิ่งในเขตเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ ใครจะใช้รถประเภทนี้ต้องวางแผนเวลาเดินทางให้ดีค่ะ มาถึงพี่ใหญ่ที่เราเห็นกันบ่อยที่สุดบนถนนไฮเวย์ นั่นคือรถบรรทุก สิบ ล้อค่ะ เจ้านี่คือกระดูกสันหลังของการขนส่งระยะไกลหรือ long haul เลยทีเดียว ด้วยพลังการบรรทุกที่รับน้ำหนักได้ถึง สิบห้า ตัน ทำให้มันเหมาะมากกับการขนส่งสินค้าทางการเกษตร ข้าวสาร ปุ๋ย หรือวัสดุก่อสร้าง อย่างหิน ดิน ทราย รถสิบล้อมีความแข็งแกร่งและสมบุกสมบันมากค่ะ ไปได้แทบทุกสภาพถนน แต่แน่นอนว่าด้วยขนาดที่ใหญ่ การขับขี่ในเมืองจึงมีข้อจำกัดเรื่องเวลาที่เข้มงวดมากขึ้นไปอีกค่ะ และนี่คือประเภทที่ สี่ ซึ่งมาลีขอยกให้เป็นราชาของการนำเข้าส่งออกค่ะ นั่นคือรถเทรลเลอร์ หรือรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นั่นเอง คุณผู้ฟังคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสินค้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ ล้วนเดินทางมาในตู้คอนเทนเนอร์ และรถประเภทนี้ล่ะค่ะ ที่มีหน้าที่ลากตู้เหล็กยักษ์อย่างนั้นจากท่าเรือแหลมฉบัง หรือท่าเรือคลองเตย ไปยังโกดังสินค้าทั่วประเทศ ลักษณะเด่นคือจะมีส่วนหัวลาก และส่วนหางที่เอาไว้วางตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งมีทั้งขนาด ยี่สิบ ฟุต และ สี่สิบ ฟุต เหมาะสำหรับการขนส่งสินค้าระดับอุตสาหกรรม การนำเข้าสินค้าล็อตใหญ่ ๆ จากจีน หรือส่งออกสินค้าไปต่างประเทศค่ะ พูดถึงการนำเข้าสินค้าจากจีนและการใช้รถคอนเทนเนอร์ หลายคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่า โอ้โห มันดูเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องไกลตัว หรือดูยุ่งยากจังเลย ต้องดีลรถใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ แต่จริงๆ แล้วการนำเข้าสินค้าจากจีนให้ได้กำไรสูงสุด ไม่จำเป็นต้องยุ่งยากขนาดนั้นค่ะ ถ้าคุณมีผู้ช่วยที่เป็นมืออาชีพ มาลีขอแนะนำโกโก้คาโก้ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการนำเข้าสินค้าจีนไทยแบบครบวงจร ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มสั่งของหลักร้อยชิ้น หรือสั่งเยอะระดับเหมาตู้คอนเทนเนอร์โกโก้คาโก้เขาจัดการให้หมด จุดเด่นคือเขาดูแลตั้งแต่การดีลกับแฟรงโรงงานจีน การเคลียร์เอกสารศุลกากรให้ถูกต้องเป๊ะๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จนถึงการเลือกประเภทรถขนส่งที่เหมาะสมที่สุดให้คุณ ไม่ต้องมานั่งปวดหัวว่าของฉันต้องใช้รถหกล้อ หรือรถเทรลเลอร์ เพราะโกโก้คาโก้เขาคิดให้ เลือกให้ เพื่อให้ต้นทุนของคุณต่ำที่สุด และของถึงมือไวที่สุดค่ะ ใครอยากนำเข้าแบบมือโปร ลองปรึกษาโกโก้คาโก้ดูได้นะคะ เอาล่ะค่ะ กลับมาที่รถประเภทต่อไปกันบ้าง ประเภทที่ ห้า รถบรรทุกพื้นเรียบหรือ flatbed เคยเห็นรถบรรทุกที่ไม่มีคอก ไม่มีหลังคา มีแต่พื้นเรียบๆไหมคะ นั่นล่ะค่ะ รถบรรทุกพื้นเรียบ เจ้าคันนี้ออกแบบมาเพื่อของที่ใส่กล่องไม่ได้ค่ะ เช่น เครื่องจักรขนาดใหญ่ ท่อเหล็กยาวๆ เสาเข็ม หรือวัสดุก่อสร้างที่มีรูปร่างพิเศษ ข้อดีคือสามารถใช้เครนยกของขึ้นลงได้จากทุกทิศทาง ทั้งด้านข้างและด้านบน ทำให้สะดวกมากๆสำหรับงานก่อสร้างและงานอุตสาหกรรมหนักค่ะ ประเภทที่ หก นี้สำคัญมากสำหรับสายกินและสายสุขภาพ นั่นคือรถห้องเย็นค่ะ ลองนึกภาพอาหารทะเลสดๆ จากมหาชัยที่ไปโผล่เชียงใหม่ หรือวัคซีนที่ต้องเก็บในอุณหภูมิต่ำตลอดเวลา รถทั่วไปทำไม่ได้แน่นอน รถห้องเย็นจึงถูกติดตั้งฉนวนกันความร้อน และเครื่องทำเย็น เพื่อควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ตลอดการเดินทาง ตั้งแต่ลบ สิบแปด องศา ไปจนถึงความเย็นระดับแช่แข็ง เป็นฮีโร่ที่ช่วยรักษาคุณภาพสินค้า หรือที่เราเรียกว่า Cold Chain Logistics นั่นเองค่ะ และสุดท้ายประเภทที่ เจ็ด พี่ใหญ่สายเฉพาะทาง รถบรรทุกของเหลวหรือแทงเกอร์ค่ะ เจ้านี่เราจะเห็นบ่อยๆ ตามปั๊มน้ำมันค่ะ รูปร่างจะเป็นถังทรงกระบอกยาวๆ ออกแบบมาเพื่อขนส่งของเหลวหรือแก๊สโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน แก๊ส แอล พี จี สารเคมี หรือแม้แต่นมดิบจากฟาร์ม ความพิเศษของรถประเภทนี้คือความปลอดภัยขั้นสูงสุดค่ะ เพราะสินค้าที่บรรทุกมักจะเป็นวัตถุไวไฟหรือสารเคมีอันตราย ตัวถังจึงต้องแข็งแรงมาก และมีระบบวาล์วนิรภัยต่างๆ คนขับรถประเภทนี้ต้องผ่านการฝึกอบรมมาเป็นพิเศษด้วยนะคะ และนั่นก็คือโฉมหน้าของเจ็ดยักษ์ใหญ่แห่งวงการขนส่ง ที่ขับเคลื่อนโลกธุรกิจของเราอยู่ทุกวินาทีค่ะ จะเห็นได้ว่ารถแต่ละประเภทถูกสร้างมาเพื่อภารกิจที่ต่างกัน การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่การผลิตสินค้าที่ดี แต่คือการบริหารจัดการโลจิสติกส์ เลือกใช้รถให้ถูกประเภท เพื่อให้สินค้าถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย ในต้นทุนที่คุ้มค่าที่สุดค่ะ และถ้าวันนี้คุณคือนักธุรกิจที่กำลังมองหาโอกาสจากการนำเข้าสินค้าจากจีน แต่ไม่อยากปวดหัวเรื่องการเลือกประเภทรถ หรือเรื่องภาษีศุลกากร อย่าลืมนึกถึงโกโกคาโกนะคะ ให้มืออาชีพดูแล คุณจะได้มีเวลาไปโฟกัสกับการขายและการเติบโตของธุรกิจได้อย่างเต็มที่ สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่าน แล้วพบกับมาลีได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ